นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเดินทางตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายการปฏิบัติงานแก่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่กองบัญชาการกองทัพบกโดยมีพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกให้การต้อนรับ โดยนายกรัฐมนตรีได้เดินเยี่ยมชมรถครัวสนามและรถผลิตประปาสนามของกองทัพบกที่ใช้ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยพร้อมเข้ารับฟังแนวทางและให้นโยบายการทำงานของรัฐบาลกับกองทัพบกภายใต้นโยบายป้องกันชาติและสถาบันโดยกอรมนเป็นหน่วยงานหลักในการสนับสนุนนโยบายจากรัฐบาลในเรื่องการปราบปรามยาเสพติดความมั่นคงของชาติรวมถึงความไม่สงบของปัญหาชายแดนใต้ซึ่งทางรัฐบาลจะน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าใจเข้าถึงพัฒนามาปฏิบัติตาม
นอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของปัญหาความ มั่นคงในส่วนของชายแดนภาคใต้ ซึ่งรวมถึงการแนวต่อระหว่างชายแดน ซึ่งดิฉันก็ให้นโยบายในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือว่าเราเองก็จะเน้นในแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เข้าใจเข้าถึงพัฒนา และที่สำคัญเราเองเราเน้นในเรื่องของการที่จะต้องทำความเข้าใจกับในพื้นที่และทำอย่างไรในการที่ประสานให้เกิดความเข้าใจและความสงบสุข และวิธีการต่างๆ ที่จะพยายามเน้นในเรื่องความสันติก่อนที่จะไปถึงมาตรการต่างๆสำหรับแนวชายแดนต่างๆ ก็เช่นกันค่ะ ก็คงจะต้องทำอย่างไรให้เราอยู่ร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านนั้นอย่างสงบนะคะ แล้วก็เป็นไปอย่างสันติ นี่ก็เป็นภารกิจที่เราก็ต้องทำงานร่วมกัน
ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีระบุว่าเป็นครั้งแรกครับที่ทางฝ่ายบริหารได้มีโอกาสเข้ามาคุยกับกองทัพเพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นและเข้าใจซึ่งกันและกัน ส่วนงบประมาณในการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ที่เสียหายจากอุทกภัยให้กับกองทัพบกจะต้องพิจารณาตามลำดับความสำคัญก่อนอย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรียืนยันว่าจะไม่มีการโยกย้ายและไม่ก้าวก่ายการทำงานโดยจะให้ทางกองทัพทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่
ท่านนายกอีกคำถามหนึ่งค่ะไหนๆมากองทัพบกแล้วนะคะเห็นท่านพลเอกประยุทธ์ท่านเหลมานิดนึง <laughs> จะถามว่า ช่วยให้ความมั่นใจได้ไหมคะว่าที่กลัวๆกันว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยมาเนี่ยจะจ้องที่จะย้ายพลเอกประยุทธ์ย้ายผบ.ทบ.เนี่ยท่านได้ทำงานร่วมกันมาก็หลายเดือนแล้วแล้วก็ได้ใกล้ชิดมองแววตาแล้วมีความรู้สึกว่าไว้วางใจแล้วก็คิดว่าจะให้เป็นผบ.ทบ.ต่อไหมคะหรือว่าขึ้นอยู่กับอะไรขอบคุณค่ะ
ก็ท่านสื่อมวลชนคงเห็นค่ะ ตั้งแต่มานี่ก็ไม่ได้มามีการก้าวก่ายกับกองทัพวันนี้ท่านประยุทธ์ก็ยังทำหน้าที่นี้อยู่นะคะค่ะ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารพร้อมคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมกองทัพอากาศครับโดยมีพลอากาศเอกอิทธพรสุภวงศ์ผู้บัญชาการทหารอากาศให้การต้อนรับ โดยนายกรัฐมนตรีได้ตรวจแถวทหารกองเกียรติยศพร้อมวางพานพุ่มถวายสักการะพระอนุสาวรีย์จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถพระบิดาแห่งกองทัพอากาศจากนั้นทำพิธีประดับเครื่องหมายความสามารถในการบินชั้นกิตติมศักดิ์ให้แก่นายกรัฐมนตรีที่ห้องรับรองพิเศษพร้อมรับมอบของที่ระลึกเป็นพระรูปหล่อจำลองพระบิดาของกองทัพอากาศ ก่อนที่จะมีการร่วมรับฟังบรรยายสรุปที่ห้องประชุมกองทัพอากาศซึ่งประเด็นที่ทางกองทัพอากาศให้ความสำคัญคือการซ่อมแซมยุทโธปกรณ์และพื้นที่สนามบินของฐานทัพอากาศดอนเมืองที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยส่วนในวันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปตรวจเยี่ยมกองบัญชาการกองทัพเรือซึ่งเป็นหน่วยทหารที่สุดท้ายของการเดินสายพบผู้นำเหล่าทัพหลังเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการครับ